สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนลุงป้าอาวอาทุกทุกคนเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้ยายลินมายืนแผ่แวอยู่หน้าบ้านเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ <laughs> มีโอกาสดีเอ่อ สิพาพี่น้องเที่ยวชมสวนหลังบ้านข้างบ้านของยายลินเนาะค่ะเนาะว่าอ่ายายลินปลูกอีหยังไว้แหน่ยามกลับมาบ้านแล้วก็ ผลผลิตเป็นจั่งใดแหน่แล้วก็พ่อแม่ยายลินแล้วปลูกอีหยังไว้ให้เบิ่งต่างหน้าต่างตาแหน่เนาะค่ะเนาะค่ะช่วงนี้ยายลินก็ต้องกราบขออภัยขอโทษอ้ายน้องสุผู้สุคนที่ไปเยี่ยมยามถามข่าวบ่ครบบ่พ้อบ่สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะ <laughs> หมู่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมื้อนี้ <laughs> ค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งจุดแรกสิมีอีหยัง สะออนหลายค่ะพี่น้องค่ะ บักกูด <laughs> ต้นบักกูดใหญ่อยู่หน้าบ้านยายลินค่ะพี่น้องค่ะต้นบักกูดใหญ่อยู่หน้าบ้านยายลินเนาะค่ะเนาะค่ะ มาเบิ่งกันว่าเฮาสิมีอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ หมาเห่า ใจเย็นใจเย็น ค่ะ <laughs> ขออนุญาตแล้วล่ะโอ้ยอย่าเห่าหลาย <laughs> ค่ะ โอ่งน้ำฝนห้าหกหน่วยนี่กะ น้ำฝนเต็มเต็มทุกองค์ค่ะพี่น้องค่ะ เต็มทุกองค์ ค่ะ เฮาเฮ็ดหยังโก้เอ้ย ค่ะผักอีตูเนาะค่ะเนาะ ผักอีตู ยายลินสะออนอันนี้ไหมค่ะพี่น้องค่ะ อันเนี่ย เพิ่นอันนี้หยังก็ หอมหอมเปเนาะค่ะเนาะผักชีใบเลื่อยค่ะพี่น้องงามงามยายลินสิขุด จักเหงาสองเหงาเอาไปต่างประเทศนำค่ะพี่น้องค่ะสิยังบ่ ค่ะ อันนี้ก็คือต้นอีหลอกลาย พอยายลินขุดมาปลูกไว้นำบ้านแม่ยายลินขุดมาปลูกไว้นำบ้านเอาไว้ให้ลูกให้เต้าได้มีเก็บกินยามเอ่อ เขาออกเนาะค่ะเนาะ ต้นขนุนนี่ยายลินปลูกไว้ตั้งแต่ตอนปลูกบ้านเสร็จใหม่ๆ อันนี้ก็ต้นติ้วต้นติ้วยายลินปลูกไว้เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วตอนกลับมาเยี่ยมบ้านค่ะปีนี้ก็ขึ้นต้นสูงใหญ่ท่วมหัวแล้วก็พยายามตัดออก ต้นผงชูรสยายลินก็มีเด้อพี่น้องแม่ยายลินแล้วเอามาปลูกไว้ค่ะ พี่น้องคะ ไปทางใดคือสิมีตั้งแต่น้ำแท้ <laughs> แนวกินบักเขือคืนบักเขือคืนพลอยต้นนี้แซ่บแซ่บพี่น้องเฮ็ดจั่งใดยายลินสิได้เอาไปอันต่างประเทศนำ เก็บกินซุมื้อค่ะพี่น้องค่ะเก็บกินซุมื้อ ของกินหลายๆเด้พี่น้อง ค่ะ ไปค่ะ หลังบ้าน <laughs> ต้นแค่ต้นนี้ยายลินก็ปลูกไว้พร้อมกันกับต้นติ้วเด้พี่น้องยายลินสิเอาผักหวานมาปลูก ฝากไว้กับต้นแค่ต้นนี้ล่ะสิเหลืออีกซ้ำบ่ ต้นติ้วนี่ก็แม่นค่ะพี่น้องค่ะต้นติ้วนี่ แม่ยายลินละให้คนฟันลงให้ ยายลินสั่งไว้ว่าบ่ให้ต้นไม้ขึ้นสูงกว่าหัวค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ต้นติ้วที่มองเห็นอยู่นั่นแม่นหมดค่ะยายลินปลูกไว้เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วพร้อมกันค่ะพี่น้องค่ะ เช้านี้ยายลินต้องฟ้าวถ่ายคลิปค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวโรงเรียนอ่าเพิ่นสิเปิดเพลงเนาะค่ะเนาะบ้านยายลินอยู่ติดโรงเรียนค่ะ ต้นบักกูดใหญ่ต้นนี้ยายลินก็เอามาปลูกพร้อมกับต้นติ้วต้นเอ่อเพกาหมากลิ้นฟ้าคือกันค่ะพี่น้องค่ะเขาก็เป็นหมากต้นนี้พี่น้อง ค่ะก็บ่ใหญ่ไปหน้ามาหลังค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายลินแล้วงานตักบาตร เฮ็ดสังฆทานหาพอแล้วยายลินก็สิมีเวลามาอันบริบัติหาปุ๋ยหาหยังมาใส่เนาะค่ะเนาะ ก็สิมีจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิฮกๆแหน่จักหน่อยค่ะต้นติ้วแล้วก็สิมีต้นสะเดาหวานเนาะค่ะเนาะยายลินให้ลูกชายฟันลงเพราะว่าเขาสูงท่วม เขาสูงท่วมหัวโพด อันที่เห็นสูงๆนั่นก็คือต้น เอ่อหมากลิ้นฟ้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าหมากลิ้นฟ้าพันธุ์เตี้ยพะนะแต่ว่าคือสูงแท้ ค่ะพี่น้องคะ สิ่งที่ <laughs> ยายลินสิให้พี่น้องเบิ่งป๊าดยอดผักเกษตรพี่น้องโอ้เดี๋ยวยายลินสิมาเก็บไปกินกับป่นค่ะงามหลายสิ่งที่พี่น้องสิได้เห็นยายลินอยากอวดค่ะพี่น้องคะอยากอวดเอ้าเหยียบอีหยังคือดังกรอบบ่นึงเหยียบบักหอย ค่ะพี่น้องคะบักนาว ดกดกพี่น้อง ค่ะ พอยายลินเราปลูกไว้ให้ที่จริงยายลินมาบ้าน เทื่อก่อนนั่นยายลินซื้อกิ่งตอนมา แล้วยายลินบ่มีโอกาสได้ปลูกค่ะเพราะว่าเอ่อต้องบินกลับประเทศอังกฤษก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็เลยทิ้ง ทิ้งกิ่งเขาไว้ พอเรารำคาญตา <laughs> เราลิโตนลูก <laughs> เราก็เลยอั่นเอามาปลูกใส่หลังบ้านไว้ให้ค่ะพี่น้องค่ะค่ะแล้วปลูกหมดสู่กิ่งเลยได้อพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกกิ่งแล้วปลูกหมดพี่น้องหน่วยย่อยหยาบยาง ดกแล้วก็น้ำหลายหลายพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่พุ่นน่ะ บ่ได้ขายดอกพี่น้องเอ้ยพี่น้องมากอะแจกค่ะพี่น้องทางใดมากก็เก็บไปพี่เล่นก็เก็บไปงานบุญบวชนาคค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สภาพสวนยายลินเนาะค่ะนะ ต้นอีบุกอีหลอกพ่อแม่เอามาปลูกไว้ ให้ลูกให้เต้าได้กิน ต้นหมากกระเจี๊ยบ ต้นอือทือ มีเมิดค่ะ ช่องอีสานบ้านจาเมินนี่ แล้วก็คนทั้งชัยภูมิทั้งเกษตรสมบูรณ์แล้วก็มักหาสมุนไพรมาให้เบิ่งได้อพี่น้อง มากมากค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พุ่น ดงผักปังค่ะพี่น้องค่ะแม่ยายลินแล้วปลูกผักปังไว้ต้นชมพู่ก็มีค่ะ มีหยังแหน่ในสวนหลังบ้านยายลินก็บ่ใหญ่ดอกค่ะพี่น้องพอได้ปลูกกินอ้อเจาะแอะแจะ บักแข้งค่ะบักแข้งมีบักแข้งแล้วก็ลำไยต้นนี้เนื้อหนาหนาค่ะก็มีหน่วยดกอยู่ ค่ะพี่น้องค่ะบักม่วง ต้นลำไย บักเขือเขือเหลืองหลายหลายพี่น้อง ยายลินก็สิได้หา เอาเก็บเอาไปนอกน้ำอยู่ดอกค่ะบักขาม อ่า ต้นบักกูดอยู่ในบ้านก็มีเด้พี่น้องค่ะมาเห็นแล้วจั่งซี้สดชื่นเนาะพี่น้องเนาะค่ะ บ้านยายลินบ่มีอิหยังหลายดอกค่ะพี่น้องค่ะหลังบ้านมีนิดๆหน่อยๆดอก ต้นอินทวานี่ ยายปลูกไว้แต่หลายปีแล้วพี่น้องค่ะ หลายปีหอมหอม หอมห่วยห่วย ค่ะ ปลูกไว้แล้ว ก็บ่ค่อยได้อยู่ปฏิบัติเนาะค่ะเนาะแม่ยายลินเลาก็เฮ็ดบ่ไหว พ่อก็ พักผ่อนแล้วค่ะบ่มีผู้เฮ็ดให้ ค่ะก็ไว้เป็นห้อยมือห้อยตีนเนาะค่ะเนาะส่วนลูกเต้าคนใดเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากแปลงอันใดก็ให้เพิ่นรื้อเพิ่นถอนออกเอา <laughs> ไว้หาหม่องหามุมก่อน <laughs> มื้อนี้ก็สิจบยืนเพแวอยู่ข้างอันต้นบักนาวนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็สิมีมาฝากมาตอนอ้ายน้องลุงป้าอาวอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็สิได้มีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มี plan ที่สิปลูกผักหวานซึ่งสั่งห่วย มดกัด <laughs> อันมีแพลนที่สิปลูกผักหวานค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ปลูกผักหวาน สั่งมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ของคนรู้จักกันใน เฟซบุ๊ก เนาะค่ะเนาะพี่วันเราส่งมาให้ค่ะก็สิมีโอกาสได้ปลูกยั่งบ่ยั่งก็มาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะค่ะจังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายถึงอ้ายน้องลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนที่มาเยี่ยมมาซองมาเบิงมาให้กำลังใจมาลงคอมเมนต์อ่าให้กำลังใจดีๆให้กันและกันอยู่ตลอดมาจังใดก็ขอให้อ้ายน้องลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงรักษาสุขภาพด้วยนะคะเฮาพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะยังมีอีหยังดีๆหลายอย่างให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าฟังคือเก่าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย